ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ Music Shop นะครับ ดูคลิปรีวิวสินค้ามาก็เยอะแล้วนะครับ วันนี้จะพามาชมคลิปนะครับ การเคลมสินค้านะครับอ่าตัวนี้ก็มีเคสตัวอย่างมา หนึ่ง เคสนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพง บี ที เก้า นะครับ อาการเชื่อมบลูทูธแล้วสัญญาณเสียงไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าขั้นตอนการเคลมสินค้าของทางเพจเรานะครับ หรือว่าทางช่อง Golf Music Shop นะครับ การเคลมสินค้าเป็นยังไงนะครับ พร้อมแล้วมาติดตามรับชมกันเลยครับ เบื้องต้นนะครับผมก็จะทำการเปิดกล่องนะครับทำการตรวจสอบนะครับ สภาพสินค้านะครับ แล้วก็เช็คว่าอาการเสียนะครับ เป็นไปตามที่ลูกค้าแจ้งหรือเปล่านะครับ ก็เบื้องต้นนะครับก็จะดูเลยนะครับ มีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ ที่แถมไปมีมาครบหรือเปล่านะครับ เช่นชุดนี้นะครับ อุปกรณ์แถมก็มาครบถ้วนทุกชิ้นนะครับ เราก็จะใส่ให้ไปเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัวสินค้านะครับ ที่ลูกค้าแจ้งว่าบลูทูธเชื่อมแล้วสัญญาณเสียงไม่ออกเดี๋ยวเราจะทำการลองเชื่อมบลูทูธนะครับ แล้วทดสอบเสียงกันเลยครับ หลังจากที่แกะสินค้ามาเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะตรวจดูนะครับสติกเกอร์รับประกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นส่วนที่สำคัญเลยนะครับ เป็นสติกเกอร์รับประกันแบบแปะมานะครับเขาจะแปะที่หัวน็อตมานะห้ามนะครับ ลูกค้าถอดนะครับ หรือแกะเครื่องนะครับ ดัดแปลงหรือแก้ไขเองนะครับ ส่งซ่อมทันทีนะครับ เมื่อเครื่องมีปัญหานะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเช็คนะครับว่าบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อแล้วไม่มีเสียงตามที่ลูกค้าแจ้งหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมบลูทูธสำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงนะครับ เพื่อทำการทดสอบนะครับผม ก็เสียงก็ยังออกปกตินะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ผมก็อาจจะมีการโทรสอบถามนะครับ ข้อมูลลูกค้าเพิ่มเติมนะครับว่านะครับ ติดปัญหาด้านไหนนะครับ อาจจะเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ กับเครื่องอื่นไว้แล้วมาเปิดอีกเครื่องนึงนะครับ แล้วอาจจะค้างบลูทูธกับเครื่องเก่าอยู่นะครับ ก็เป็นไปได้เพราะลูกค้าแจ้งมาว่าใช้โทรศัพท์สองเครื่องในการเปิดเพลงนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็อาจจะส่งคืนนะครับ ตัวนี้ก็ส่งคืนลูกค้าได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาตามที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การเคลมนะครับ ถ้าเสียนะครับ สภาพนี้นะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ ไม่ต้องรอซ่อมนะครับ หรือว่าถ้าสินค้านะครับ มีตำหนิหรือว่าถลอกปอกเปิกนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการนะครับ ถอดแผงวงจรนะครับ ยกแผงนะครับ เปลี่ยนชุดใหม่นะครับ ชุดวงจรนะครับ ชุดใหม่ให้ไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาทดสอบประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ